สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน ของวันที่17นะครับมีทั้งหวยลาวและหวยฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษสูตรที่เข้ามานะครับเด่นล่างเด่นบนล่าง2ตัวบนเป็นชุดรองแล้วก็2ตัวล่างชุดวัดใจ ฮานอยปกติ เข้าเด่นบนเด่นบนล่าง2ตัวบนชุดวัดใจแล้วก็3ตัวโต๊ด ฮานอย VIP เข้าเด่นล่างกับเด่นบนล่าง แล้วก็หวยลาวพัฒนานะครับ เข้า2ตัวบนชุดรอง2ตัวล่างก็ชุดรอง คลิปนี้นะครับฮานอยปกติวันที่18 5 0เหมือนเดิมนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับบนออก468ล่าง45สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข6กับเลข8เด่นบนล่างเข้าเลข8 2ตัวบนเข้าชุดวัดใจนะครับ68แล้วก็3ตัวโต๊ดนะครับ468ตรงนี้นะครับเลขเด่นของงวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข6ตัวแรกมาหลัก10บนแล้วก็เลข8อีก1ตัวนะครับหน่วยบน เด่นบนล่างนะครับเลข8มาหลักหน่วยบน2ตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้68เข้าตรงๆนะครับ ชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้3ตัวโต๊ดนะครับงวดนี้มานะครับ468เข้าตรงๆนะครับแต่ไปสู่3ตัวโต๊ดนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสู่ตัวเลขสถิติของวันที่18พฤษภาคมกันเลยครับ ก่อนรับชมแนวทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องสวยเพื่อนบ้านไปด้วยแอดไลน์พูดคุยกันได้ที่ @zd88 คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางสำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันนะครับ ทุกงวดฟรีๆ เน้นไปที่หวยลาวกับหวยฮานอยนะครับ หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ทุกวันจันทร์พุธศุกร์หวยลาวจะมีด้วยกัน2คลิปนะครับ เป็นชุดกับสูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยนะครับ มีทุกวันนะครับ3ฮานอยนะครับ พิเศษ ปกติแล้วก็ VIP สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวย ถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ